เมืองเพชรบูรณ์มีอะไรใหม่นะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลจากข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ นายยุพราช บัวอินทร์ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์เตรียมลงชิงเก้าอี้สสเพชรบูรณ์เขต 2 ในนามพรรคภูมิใจไทยนะฮะ เพชรบูรณ์เขต 2 สสปัจจุบันคือจักรรัตน์ พั่วช่วยนะครับนะฮะหรือสสโอเล่ที่เรารู้จักกันเนาะซึ่งในวันที่ 1 พฤศจิกายนนายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์คนสนิทนายสันติพร้อมพัฒน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยนายบุญชัยกิติธราทรัพย์สสเพชรบูรณ์เขต 3 พรรคพลังประชารัฐและทีมงานขึ้นเวทีพบปะประชาชนที่บ้านพักนายยุพราชบัวอินทร์ตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่านะฮะก็คือนายยุพราชบัวอินทร์จะมีชื่อเสียงในเขตอำเภอหล่มเก่าเป็นหลักนะครับแล้วก็เพราะว่าเป็นบ้านเกิดเนาะจริงๆแล้วก็เป็นสสเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ แล้วล่าสุดนี่ก็คือเขต 3เนาะเพชรบูรณ์เขต 3นี่ก็คือ เป็นสส บุญชัยนะฮะบุญชัยกิติธราทรัพย์เนาะนะฮะพรรคพลังประชารัฐนะครับก็น่าจะมีการขยับให้กันเนาะแต่ถ้าไปลง เขต 2นะครับก็ต้องไปเจอกับจักรรัตน์ผู้ช่วยเราก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนจะส่งใครลงมาแข่งบ้างนะฮะเนาะข่าวเพชรบูรณ์ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้มีข้อมูลมากนะครับแต่ ถ้าลงในนามพรรคภูมิใจไทยแสดงว่าโอกาสที่จะ ยุบสภามีสูงนะครับเพราะว่า นายกอนุทินชาญวีรกูลเนาะตอนนี้นะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับเนาะก็มีการถ้ามีการเตรียมฟอร์มทีมเตรียมตัวสสที่จะลงเนี่ยก็แสดงว่ามีแนวโน้มที่จะ ยุบสภานะครับแล้วก็การเลือกตั้งในปี 69นะฮะที่จะถึงนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ